สวัสดีครับ ผมหนึ่ง Keto Daddy คุณกำลังฟัง เนี่ยเฮียเอง
เออ
วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของประวัติเมนูอาหารชนิดหนึ่งนะครับ ก็คือซีซ่าสลัด อธิบายกันก่อนว่าประวัติอาหารต่างๆที่เราเอามาคุยกันเนี่ยก็เพื่อสนุกสนุก จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีใครที่บันทึกเอาไว้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตอนที่เขาทำเมนูนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ได้คิดหรอกนะครับว่ามันจะดังยาวนานอะไรขนาดนี้ เรียกว่าเรามาเล่าสู่กันฟังเพลินๆก็พอนะครับ ต้นกำเนิดของซีซ่าสลัดเนี่ยมาจากร้านอาหารอิตาลีในอเมริกาชื่อว่า Caesar Place โดยคุณซีซ่าคาร์ดินีเจ้าของร้านเป็นผู้อพยพมาจากอิตาลี ร้านนี้มีสาขาทั้งในอเมริกาแล้วก็เม็กซิโกนะครับ เป็นร้านที่ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว ยอดขายใช้ได้เลยดังพอสมควรเลยนะครับ จนกระทั่งวันชาติอเมริกา สี่ กรกฎาคมปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ มีลูกค้ามารับประทานอาหารที่ร้านมากจนวัตถุดิบในร้านเนี่ย โอ้ย เริ่มจะไม่เหลืออะไรละ แล้วก็ในช่วงนั้นคือร้านรวงก็ปิดเกือบหมด การที่จะไปซื้ออะไรเพิ่มนี่ก็เป็นเรื่องยากแล้ว คุณซีซ่าแกก็เลยคิดเมนูใหม่ขึ้นมาจากข้อจำกัดที่ว่าต้องใช้วัตถุดิบเท่าที่มีอยู่ในตอนนั้นเท่านั้น วัตถุดิบหลักในตอนนั้นก็คือ ผักคอส กรู tong กระเทียม พาเมซานชีส ไข่ น้ำมันมะกอก แล้วก็ซอสเปรี้ยวของฝรั่งที่เขานิยมรับประทานกับสเต็ก หรือว่าถ้าคนไทยเราก็จะคุ้นๆในยี่ห้อซอสไก่งวงนั่นแหละครับ ปรากฏว่าไอ้ที่คุณซีซ่าแกหยิบจับมาใช้เนี่ย มันดันเกิดเป็นความกลมกล่อมได้รสชาติของสลัดที่เยี่ยมยอดเลยทีเดียวไม่น่าเชื่อ แต่ที่สำคัญเหนือสิ่งใดนะครับ คือคุณซีซ่าเนี่ยแกไม่ได้คิดแค่การปรุงอาหาร แกคิดถึงลีลาการ Presentation มีการคลุกเคล้าสลัดสูตรเนี้ยที่โต๊ะของแขกให้เห็นกันสดๆเลยทีเดียว ไอ้การที่เราได้เห็นลีลาของเชฟมาปรุงกันข้างๆตัวเลยเนี่ยมันยิ่งช่วยให้อาหารเนี่ยโอ้เพิ่มความอร่อยขึ้นได้อีกหลายเปอร์เซ็นต์เลยในความรู้สึกนะครับ และไอ้ลีลาเนี่ยก็เป็นลีลาที่แกก็ใช้ไปเรื่อยๆเลยตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาจนลูกค้าเนี่ยเรียกติดปากว่าสลัดของร้านซีซ่าเนี่ยโคตรเจ๋งเลย หรือว่าในภาษาอังกฤษไอ้คำว่าสลัดของร้านซีซ่ามันก็คือซีซ่าสลัดนั่นเองครับซีซ่า apostrophe s แล้วก็สลัด แล้วก็เรียกติดปากมาจนเหลือแค่คำว่าซีซ่าสลัดในทุกวันนี้นะครับ แต่ก็ยังมีอีกหลายๆที่มาอย่างที่บอกไปนะครับว่ามันไม่ได้มีการจดบันทึกอะไรไว้ที่เป็นแบบหลักฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว บางที่มาก็บอกว่าซีซ่าสลัดเนี่ยเป็นสลัดที่คิดค้นโดยลูกจ้างในร้านของแกเอง แล้วก็แต่คุณซีซ่าเองก็เอามาเป็นเครดิตบ้างโน่นนี่นั่นบ้าง อย่างที่บอกนะครับว่าไม่มีใครคิดหรอกว่ามันจะเจือกดังขนาดนี้ แต่ที่แน่ๆเลย ชัดๆเลยนี่ก็คือว่าคุณซีซ่าแกจดสิทธิบัตรน้ำสลัดหรือ dressing สไตล์นี้ไว้แล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด แล้วก็ยังมีการทำ dressing แบบเนี้ยบรรจุขวดขายอีกต่างหากด้วย เออ หัวการค้าน่าดู สำหรับสูตรดั้งเดิม original ของคุณซีซ่าคาร์ดินีเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยส่วนผสมหกอย่างก็คือผักคอสไข่น้ำมันมะกอก กรูตองกระเทียมตัว Worcester sauce ก็พาร์เมซานชีสนะครับในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการดัดแปลงไปต่างๆมากมายเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะครับใส่มะนาวบ้างใส่แอนโชวีบ้างไข่ต้มยังมีเลยหรือบางทีก็มีเบคอนทอดอะไรอย่างนี้นะครับ ถือว่าเป็นครีเอทีฟการต่อยอดคือเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมายึดติดอะไรกับแบบเดิมๆมีการ เปลี่ยนแปลงพัฒนากันได้ตลอดเวลาถ้ามันอร่อยก็โอเคแล้วแหละสำหรับคนทำคนปรุงแล้วก็คนกินครบองค์พอดี happy ทุกถ้วนหน้าแล้วทีนี้เนี่ยเราจะมาเกี่ยวกับคีโตยังไงดีอืม อย่างแรกเลยนี่ก็คือว่าในตลาดคีโตเราก็มีอยู่หลายยี่ห้อที่ทำ เอ่อ dressing ซีซ่าคีโตเนี่ยบรรจุขวดขายก็ลองดูว่า ใครที่ชื่นชอบยี่ห้อไหนอยู่หรือว่าเป็นเป็นคนที่ซื้อประจำกับยี่ห้อไหนก็ลองหยิบตัวเนี้ยมาทำสลัดซีซ่าสลัดกันดูได้นะครับส่วนใครที่อยากทำเองแบบไม่ยุ่งยากนะก็อาจจะปรุงเองง่ายๆได้โดยการใช้สลัดครีมคีโตที่มีอยู่ในบ้านอยู่แล้วเนี่ย หรือทำสลัดครีมเองไว้ใช้กับหลายๆเมนูแล้วก็ตักมาส่วนหนึ่งมาผสมกับพาร์เมซานชีสป่นแล้วก็อาจจะเติมน้ำมันมะกอกไปนิดนึงแล้วก็คนๆๆๆ mix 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 กันออกมาให้ได้รสชาตินะครับก็ยังจะพอถูไถเป็น ซีซ่า dressing tip ได้นะครับ และในส่วนของผักคอสคีโตก็กินได้อยู่แล้วกรูตองกรูตองเนี่ยถ้าจะแนะนำเราใช้ ขนมปังกลูเตนของคีโตเนี่ยเอามาหั่นเล็กๆแล้วก็เอาไปทอดได้นะครับก็มีความกรอบอยู่พอสมควรเลยทีเดียวแต่ว่า ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าไอ้เจ้าขนมปังกลูเตนเนี่ยมันไหม้เร็วมากเลยนะครับ ส่วนแอนโชวีถ้าจะใส่ก็ไม่ผิดครับตามหลักการของปริมาณสำคัญกว่าประเภทนะครับคือใส่ตัวจิ๊ดเดียวเองไม่มีปัญหาอยู่แล้วกับการเข้าคีโตซิสของคุณนะครับ แล้วก็ใครจะ add up อื่นๆอัลมอนด์แมคคาเดเมียอะไรตามสะดวกก็ แล้วแต่ที่จะสร้างสรรค์ขึ้นมาได้เลยนะครับเพื่อความเพลินๆในมื้ออาหารเราวันหยุดนี้ลองทำกันดูได้ครับเป็นกิจกรรมแก้เบื่อในครอบครัวได้ดีเลยทีเดียว พบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ